สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องภาษาชาแนลจะพาทุกท่านมาพบกับ สิบ จังหวัดที่เจริญที่สุดในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นการมององค์รวมทั้งจังหวัด ภาพจากความเป็นจริงที่สะท้อนมาจากตัวเลขทางสถิติ ไม่ได้ยึดติดจากภาพลักษณ์ที่ปรากฏ โปรดใช้สติไตร่ตรองในการพิจารณารับข้อมูลข่าวสาร การแสดงความคิดเห็นควรให้เกียรติคนไทยซึ่งกันและกัน นอกจากนี้จากกรณีประเด็นข้อถกเถียงจังหวัดไหนใหญ่เป็นอันดับที่สองรองจากกรุงเทพมหานคร เพราะประเทศไทยไม่มีนโยบายพัฒนาเมืองคู่แฝดอย่างชัดเจน เพื่อมาแบ่งเบาภาระและลดความเสี่ยงหากเกิดวิกฤตการณ์ฉับพลัน ทำให้ผู้คนต่างแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานา ส่วนใหญ่แทบจะมาแบบลอยๆ ขาดการอ้างอิง แล้วก็พากันออกสู่อ่าวไทยเพื่อดูว่าจังหวัดไหนมีศักยภาพเป็นเมืองใหญ่ รองจากกรุงเทพมหานคร วันนี้เรามาเริ่มกันที่ สิบ อันดับ จังหวัดที่เจริญที่สุดในประเทศไทยกันเลยนะครับ อันดับ สิบ จังหวัดนนทบุรี นนทบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย จัดตั้งขึ้นครั้งล่าสุดโดยพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดนครนายก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นนทบุรีมีพื้นที่ทั้งหมด หกแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยสาม ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศไทย โดยมีประชากรทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน เป็นลำดับที่ สิบห้า ความหนาแน่นของประชากรอยู่ที่ สองพันห้าสิบเอ็ด คนต่อตารางกิโลเมตร มีความหนาแน่นอยู่ในอันดับที่ สอง ของประเทศ สภาพทั่วไปของจังหวัดนนทบุรี เป็นที่ราบลุ่มมีความอุดมสมบูรณ์ จึงมีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนหนาแน่นตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา มาตั้งแต่อดีตกาล เช่น บ้านวัดฉลอ บ้านวัดเขมา บ้านบางม่วง บ้านตลาดขวัญ บ้านบางขนุน เป็นต้น อันดับ เก้า จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ หก ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ สาม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง คือจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ โดยขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางปฏิบัติการของกลุ่ม ขอนแก่นมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สิบห้า ของประเทศไทย โดยมีพื้นที่ทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสน เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ คน ซึ่งถือเป็นอันดับที่สามของประเทศไทย อัตราความหนาแน่นของประชากรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปดห้า คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นลำดับที่ ยี่สิบสอง ของประเทศ โดยจังหวัดขอนแก่นมีเทศบาลนครขอนแก่นเป็นศูนย์กลางของจังหวัด ซึ่งตั้งอยู่ในจุดที่ถนนมิตรภาพหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง และทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง ตัดผ่าน ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญอีกเส้นหนึ่งในการเดินทางจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เข้าไปสู่ภาคเหนือทางตอนล่างที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และเดินทางเข้าสู่สปป.ลาว ทางด้านทิศใต้ของลาว อาณาเขตทางทิศเหนือติดกับจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ ทิศใต้ติดกับจังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดนครราชสีมา และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดเพชรบูรณ์ อันดับแปด จังหวัดปทุมธานี ปทุมธานีเดิมสะกดว่าประทุมธานี เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทย เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานครนั่นเอง เทศบาลที่ตั้งศาลากลางจังหวัดคือเทศบาลเมืองปทุมธานี แต่เทศบาลที่มีประชากรมากที่สุดในจังหวัดคือ เทศบาลนครรังสิต ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอธัญบุรี ปทุมธานี มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบ ของประเทศไทย โดยมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร และมีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน มีความหนาแน่นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าแปด คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นลำดับที่สี่ของประเทศ อันดับเจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีมักจะเรียกกันด้วยชื่อสั้นๆว่าสุราษฎร์ ใช้อักษรย่อคือสอเสือดอชดา เป็นจังหวัดในภาคใต้ตอนบนที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ และเป็นอันดับหกของประเทศไทย และมีประชากรหนาแน่นอันดับที่ ห้าสิบเก้า ของประเทศ นับเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีหลักฐานทั้งประวัติศาสตร์และโบราณคดีเก่าแก่ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวและอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง มีจังหวัดที่อยู่ติดกันได้แก่ จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา และระนอง สุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่หกเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ความหนาแน่นประชากรอยู่ที่ แปดสิบสองจุดแปดสอง คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นอันดับที่ ห้าสิบเก้า ของประเทศไทย อันดับ หก จังหวัดนครปฐม นครปฐมเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร จังหวัดนี้มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนาน เชื่อว่าเป็นที่ตั้งเก่าแก่ของเมืองในสมัยทวาราวดี โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีเป็นจำนวนมาก นครปฐมมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ หกสิบหก ของประเทศ โดยมีพื้นที่ทั้งหมดคือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสามสองเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน เป็นลำดับที่ ยี่สิบห้า ของประเทศ อัตราความหนาแน่นอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่จุดหกสอง คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นลำดับที่ แปด อันดับ ห้า จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยภูเขา ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในฐานะเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา ซึ่งเป็นรัฐอิสระจนถึงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง บริเวณเขตเมืองเก่าของเชียงใหม่ ยังคงมีซากกำแพงเมืองและคูเมืองโบราณ ที่ในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและศาสนา และยังเป็นที่ตั้งของวัดทางพุทธศาสนาที่ก่อสร้างอย่างประณีตงดงาม นับร้อยร้อยแห่ง รวมถึงวัดพระสิงห์ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ และวัดเจดีย์หลวงที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งประดับประดาด้วยรูปปั้นพญานาคอย่างวิจิตรงดงาม เชียงใหม่ มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของประเทศไทย โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ห้าเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งเป็นอันดับที่สี่ของประเทศ อัตราความหนาแน่นอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร มีความหนาแน่นเป็นอันดับที่ ห้าสิบหก ของประเทศ อันดับสี่ จังหวัดนครราชสีมา นครราชสีมาหรือรู้จักกันในชื่อโคราช เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย และมีประชากรมากเป็นอันดับสองของประเทศ อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชื่อเมืองนครราชสีมานั้น ปรากฏที่เป็นบทความเป็นครั้งแรกเป็นเมืองพระยามหานคร ในการปฏิรูปการปกครองในรัชสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน และหลังจากนั้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงมีรับสั่งให้ย้ายเมืองนครราชสีมา มาตั้งบริเวณพื้นที่ปัจจุบันเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสิบเจ็ด นครราชสีมามีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ มีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ สามจุดเก้าหกสี่ ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น สองล้านหกแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ด คน เป็นอันดับที่สองของประเทศ อัตราความหนาแน่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่เก้า คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นอันดับที่ สามสิบเจ็ด อันดับสาม จังหวัดสงขลา สงขลาเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ตอนล่าง มีประชากรมากเป็นอันดับสองของภาคใต้รองจากนครศรีธรรมราช และมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของภาคใต้ รองจากสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช มีจังหวัดที่อยู่ติดกันได้แก่ นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี ยะลา สตูล และยังมีอาณาเขตติดต่อกับรัฐไซบุรีและรัฐปาลิสของประเทศมาเลเซีย สงขลา มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ ยี่สิบหก ของประเทศไทย มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดแปดเก้า ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยเก้า คน เป็นอันดับที่ สิบ ของประเทศ อัตราความหนาแน่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสองหนึ่ง คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นลำดับที่ สิบห้า อันดับสอง จังหวัดชลบุรี ชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย ชุมชนเมืองศูนย์กลางของจังหวัดคือ เทศบาลเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง โดยมีเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศคือเมืองพัทยา นอกจากทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสำคัญของภาคตะวันออกอย่างมาก ทั้งในด้านพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมต่างๆ ชลบุรีมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ ห้าสิบ ของประเทศ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันสามร้อยหกสิบสาม ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นลำดับที่ เจ็ด อัตราความหนาแน่นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสาม คนต่อตารางกิโลเมตร เป็นลำดับที่ สิบ ของประเทศไทย และก็มาถึงอันดับหนึ่ง กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงและนครที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการปกครอง การศึกษา การคมนาคมขนส่ง การเงินการธนาคาร การพาณิชย์ การสื่อสารและความเจริญของประเทศ ตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านและแบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดสามเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรตามทะเบียนราษฎรกว่า หก ล้านคน ทำให้กรุงเทพมหานคร จัดเป็นเอกนครหรือ Primate City มีผู้กล่าวว่า กรุงเทพมหานคร เป็นเอกนครที่สุดในโลก เพราะมีประชากรมากกว่านครที่มีประชากรมากเป็นอันดับสอง ถึง สี่สิบ เท่า ปัจจุบันกรุงเทพมหานครเป็นเขตการปกครองพิเศษ มีพื้นที่รวมปริมณฑลคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรรวมเขตปริมณฑลคือ สิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คน อัตราความหนาแน่นอยู่ที่ สองพัน คนต่อตารางกิโลเมตร อันนี้ก็คือ สิบ จังหวัดที่เจริญที่สุดในประเทศไทย โดยทางเพจแอดมินได้รวบรวมมาจาก โอ เอ็น บี News โดยทั้งนี้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยนั้น ล้วนมีความแตกต่างกันออกไป บางจังหวัดมีทรัพยากรมาก บางจังหวัดมีแหล่งท่องเที่ยวมาก บางจังหวัดมีโรงงานมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้แต่ละจังหวัดมีความเจริญที่ไม่เท่ากัน และวันนี้ก็ได้รวบรวมมา สิบ จังหวัดที่เจริญที่สุดในประเทศไทยแล้ว โดยวัดจากสถิติสำคัญเช่น ผลิตภัณฑ์จังหวัด ภาษีสรรพากร งบประมาณจังหวัด แพทย์ต่อประชากร จำนวนโรงงาน รายได้เฉลี่ยต่อเดือน จำนวนนักท่องเที่ยว รายได้จากการท่องเที่ยว จำนวนเงินฝากรวม จำนวนสาขาธนาคาร จำนวนเทศบาล รถยนต์สะสม ใบอนุญาตสร้างอาคาร ศูนย์การค้าและห้าง สถาบันการศึกษา จำนวนนักศึกษา เป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่าอันดับหนึ่งยังคงเป็นกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย เพราะเมืองหลวงของประเทศไทยนั้นยังคงเป็นจุดศูนย์กลางความเจริญในทุกด้านของประเทศ เป็นเมืองใหญ่โตเดี่ยวมาอย่างยาวนาน ศูนย์กลางเศรษฐกิจประชาชนมีรายได้เฉลี่ยสูงที่สุด รองลงมาคือชลบุรี เพราะชลบุรีเป็นสูตรสำเร็จของเมืองใหญ่ ทำเลติดทะเลแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลผสมผสานกับความบันเทิง มีนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือระดับประเทศเป็นตัวชูโรง และสำหรับอันดับที่สาม สงขลา มีเมืองหาดใหญ่ที่ได้รับอานิสงส์จากนักท่องเที่ยว และนักลงทุนเพื่อนบ้าน ผ่านการค้าขายตามแนวชายแดน ด้วยทำเลที่ตั้งไม่ใกล้ไม่ไกลจากชายแดนมากนัก ทำให้ได้เปรียบ มาถึงอันดับสี่ นครราชสีมา เมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง และมีการลงทุนขนาดใหญ่จากรัฐและภาคเอกชน มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างสม่ำเสมอ มาด้วยอันดับห้า เชียงใหม่ ศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือ แหล่งท่องเที่ยวผสมผสานกับวัฒนธรรมล้านนา อันเป็นเอกลักษณ์ แต่สภาพภูมิประเทศก็เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้และโครงสร้างพื้นฐาน ระหว่างคนเมืองกับคนรอบนอก อันดับหก นครปฐม เมืองวิทยาเขตใหญ่ของสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำ แหล่งอุตสาหกรรมและการกระจายสินค้า ทิศตะวันตกของเมืองหลวงประเทศไทย อันดับเจ็ด สุราษฎร์ธานี โดดเด่นด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย มีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก อันดับแปด ปทุมธานี แหล่งรวมสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำ ทั้งของภาครัฐและเอกชน แหล่งนิคมอุตสาหกรรมและการกระจายสินค้าทิศเหนือของเมืองหลวงประเทศไทย อันดับเก้า ขอนแก่น ศูนย์กลางการศึกษาและการแพทย์ของภูมิภาค กลายเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาเมืองอย่างก้าวกระโดด สอดรับกับนโยบายภาครัฐที่ช่วยผลักดันอย่างเต็มที่ อันดับสิบ นนทบุรี เมืองที่ตั้งของศูนย์บริหารราชการแผ่นดินส่วนกลาง ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงเป็นอันดับที่สองของประเทศไทย รองจากเมืองหลวง เป็นความเจริญแบบย่านที่มีที่อยู่อาศัยมากที่สุดในประเทศ ส่วนภูเก็ต ศูนย์กลางความเจริญด้านการท่องเที่ยวทางทะเลชั้นนำระดับโลกยอดนิยมของชาวต่างชาติ ด้วยความที่ไม่โดดเด่นด้านอุตสาหกรรม และมีคนต่างถิ่นมากกว่า ทำให้ตัวเลขที่แท้จริงของคนท้องถิ่นเหลือน้อยลง แต่มีผลดีต่อค่าเฉลี่ย จึงเป็นผลเหตุที่ทำให้ภูเก็ต ได้รับงบประมาณจังหวัดน้อย เมื่อเทียบกับความสามารถในการหารายได้เข้าประเทศในปริมาณที่มาก ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม และก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องภาษา Channel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ